บรรยากาศยามเช้าสดชื่นนะครับ พามาดูบรรยากาศนะครับ ให้ดูนะครับ เห็นแล้วนะครับ เห็นร่มนะครับอยู่ สวัสดีครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็สวัสดียามเช้ากันนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ตื่นเช้านะครับ และก็มาดูบรรยากาศนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ข้างบ้านก็ทำขนมตาลโตนดนะครับทำขนมลูกตาลนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ แล้วก็ไปซื้อด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ลงจากบ้านแล้วนะครับ บรรยากาศยามเช้าสดชื่นนะครับ พามาดูบรรยากาศนะครับ ให้ดูนะครับ เห็นแล้วนะครับ เห็นร่มนะครับ อยู่ แม่ค้าอยู่ตรงนั้นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะครับ รอบๆกันก่อนนะครับ นี่คือถนนในหมู่บ้านนะครับ บรรยากาศดีมากครับ ยามเช้า โอเค เดี๋ยวไปซื้อขนมตาลโตนด โอเคนะครับ สวยมากครับ เพิ่งเสร็จครับ โอเคนะครับ แม่ค้าเพิ่งจะทำเสร็จนะครับ ใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าขนมตาลโตนด โอเคนะครับ ขนมตาลโตนดนะครับ ใครที่จะหาซื้อนะครับ ก็มีขายนะครับในหมู่บ้านโคกมะม่วงนะครับ หมู่ 8 ตำบลนาเคียนนะครับ อันนี้ก็แต่ก็มีขายบางวันนะครับ เพราะว่าลูกตาลโตนดนะครับ ก็หายากนะครับ น่าทานมากครับ ขอเปิดดูในหม้อแป๊บนึง อ๋อ โอเค โอเคนะครับ ดูได้แป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยววันนี้จะมาซื้อ ไข่เอาอะไรมา <laughs> อะไรวะ ซื้อสัก 20 นะครับ 20 เขาก็ขายนะครับ 100 ก็ขายนะครับ 1 บาทได้เลย
นี่หลังนี่ไหวให้บนนี่ตัวเดียว หลังนี้ ไอ้บัตรในป้าบนนี้
อ๋อ นี่เขาจองไว้แล้วใช่ไหม โอ้ ขายดีนะครับ ขายดี
หลังกันต่างหลัง
ขนมตาลโตนดสดๆ จากเตานะครับ มีมะพร้าวด้วยนะครับ โอเค อ๋อ ตรงนี้มีไก่มารอคิวด้วยครับ โอเคนะครับ เช้าเช้าก็ ไก่ก็ตื่นตอนเช้านะครับ มารอคิวนะครับ
ยังไม่มาที่
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ ขนมตาลโตนดนะครับ ที่บอกว่า ข้างบ้านมีขายนะครับ เมื่อกี้ไปเห็นแล้วนะครับ สดนะครับ เพิ่งสุกใหม่ๆจากเตานะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หากถูกใจก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ยามเช้าตื่นมาทักทายกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ